บนี่เขาก็นะครับ มาติดนะครับอยู่ทางครับสกลนครนะครับ สว่างแดนดินพี่น้อง นะครับ ตัวนี้เป็นยันมา นะครับ40ตัวไหน49แรงนะครับผมตัวนี้พอแล้วเอานะครับ two in one นะครับ ที่เป็น นะครับ แนวยกมัน งายกมันพร้อมนะครับ แล้วก็คีบอ้อย น้ำนะครับตัวนี้ นี่ก็นะครับฝนกระตกพร้อมนะครับพี่น้อง ฝนนะฝนตกนะครับ เสร็จนะครับฝนตก ก็น่าจะประมาณสักบ่าย 2นะครับก็ที่แล้วอยู่ดอกนะครับ เพจนะตีออกไปอีกเพจฟังเนี่ย ตีออกอีก ยก นะครับ ใส่เวลาในจักหน้อยนะครับเพจ พอฟังนี่น้ำนนเอาเพจฟังนี่อัน ออกไปน้ำเนี่ยมันหลายพอดีนะ เอาออกไปให้มันทอกันเลย นะครับ น่าจะบ่าย 2บ่าย 3หมดแล้ว โอ้ถ้าได้มาเฮ็ดเมื่อวานเนี่ยช่วงบ่ายก็สิเก็บแล้วหมดแล้ว ว่าบ่ว่างก็เลยไหวบ่มาแล้ว พี่น้องคอยติดตามกันนะ กลับบ้านครับ two in one พี่น้องเนาะครับเหลือบ่หลายนะครับเหลือแต่นะครับไล่เชื่อมเพจดึง นะครับ กับเดินระบบไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ยันมานะครับเป็น two in one พี่น้องนะครับตัวนี้ นะครับงา นะครับแล้วก็ที่มีข้อต่อมาให้นะครับ ข้อต่อเวลาเขาใส่ ไอ้งายกมันเขาก็เอาตัวนี้ไปขันให้คอมันยาวเพิ่มนะครับ เพื่อว่ากันเหล็กรางสาม ตัวยกมันมันงอมันบิดมันเบี้ยวนะครับพอคอตัวนี้ผมเดียดสั่นกว่าแนวยกมันนะครับผมก็เลยต่อให้ นะครับ40เซนนะครับ50เซน นะครับ ตัวนี้ก็กำลังไล่เชื่อมเนาะนะครับเห็นนำกันเลยนะครับ ผู้ใดผมไปติดอยู่ไสนะครับ รอบนี้อยุดสว่างนะครับ มือนะครับ มืออื่นมือไป สายอีสานตอนล่างนะครับพูดละ มองเขาเจ้า พอจะเอารถออกไปอยู่ นะครับ เอาก็สิเชื่อมให้มันอยู่กันยังวะ จะได้ไล่เชื่อมทีเดียวเลยนะจะได้ถอดแบตทีเดียว นะครับ เสร็จจากรอบนี้รอบสว่างนะครับติดฉีด two in one นะครับยันมาเสร็จแล้วผมก็จะขึ้นไปสามเครื่องนะครับ ไปเติมหัวแนวยกมันไปเติมหัวคีบอ้อยน้อยให้กับชุดยกมันนะครับ อยู่น้ำเกี้ยง แล้วก็แนวยกมันอยู่กันทรลักษ์ แล้วก็ ไอ้แนวยกมันอยู่สังขาบ้านภูมินิยมสามเครื่องคือเก่านะครับ แล้วก็รอบเฮืออาจจะเป็นคีบอ้อยนะครับ อยู่ไอ้แถวๆเทพสถิตบ่ นะครับแถวๆนี้ละ อยู่ไอ้ชัยภูมินะครับ แล้วก็จะได้แลนไปที่ สาย ปราจีนอีกสามเครื่องรวดนะครับ สนามชัยเขต วัฒนานครนะครับ แล้วก็กระเช่าอยู่วังน้ำเขียวนะครับ เป็นรอบเป็นรอบนะครับ เอาค่อยติดตามชมกันนะครับเนี่ยครับการเดินทรงเดินสาย นนท์ หลุดเลยนี่ เอาเบอร์19มา คลายออกหน่อยหนึ่ง19อยู่หันตัว นะครับติดตามเบิ่ง เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น 2 in 1 พี่น้องนะครับ บวกคอยกมันแล้วก็สิมีตัวเฮ็ดพิเศษมาอีก คือต่อคอนะครับคอยกมัน ครับ สูงพี่น้องนะครับ นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ ชุดปั๊มนอกนะครับกับมีได้พี่น้องเด้อครับบวกเงินนะครับตั้งแต่นะครับ เริ่มต้นที่ 25,000 ถึง 30,000 พี่น้องนะครับหรือ 30,000 กว่าแล้วแต่ระยะทางนะครับ บ่ว่าจะติดจากค่ายใดมาก็ตามนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับปั๊มนอกนะครับพี่น้องอยากได้นะครับผู้ใดมักความรวดเร็วทันใจนะครับก็สามารถนะครับ สั่งได้นะครับผม นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับไปติดตั้งนะครับให้พร้อม นะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับก็จะมีไปติดปั๊มนอก ให้นะครับผมถ้าผู้ใดสนใจปั๊มนอกนะครับ อันนี้คือใส่น้ำมันในรถนะครับผม ก็คือใส่นะครับ กะมันกะอาจจะซากว่าปั๊มนอกอยู่ครับ นะครับผม แต่ว่ากะใส่ได้คือกันนะครับผมพี่น้อง นะครับสำหรับ งานครอบครัวเขานะครับ นะครับเพิ่มน้ำมันอีกจักลิตร2 ลิตร3 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็นะครับเป็นปั๊มใส่แยกเอาในรถนะครับก็ใส่ได้คือกันนะครับพี่น้องแต่สำหรับท่านใดที่มีทุนหลายหรือว่านะครับสามารถ สั่งเป็นปั๊มนอกก็ได้นะครับเด้อถ้าอยากได้นะครับ สนใจก็สอบถามได้ทั้งสองอย่างครับปั๊มนอกหรือสิเอาแบบธรรมดาแบบนี้ก็ได้หรือสิปั๊มนอกก็ได้นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับรับบริการติดตั้ง นะครับนอกสถานที่ให้เบิดทั่วประเทศด้วยกันนะครับผมสำหรับปั๊มนอกนะครับ หรือว่าสิเอาแบบนี้ก็ได้นะครับปั๊มในรถก็ใส่การได้คือกันครับแล้วแต่ทุนนะครับเด้อ นะครับโอเคสุดเชิญพอแล้ว เอาอย่าง นี่ครับอันนี้แม่เราเอาทุนวันเพื่อเห็ดมันทั้งเห็ดอ้อย หรือไอ้ผู้ใดก็ได้ที่วันก็ได้นะครับแล้วแต่พี่น้องเขา นะครับ ตัวนี้ เช็คระบบน้ำมันให้พี่น้องเขาก่อนนะครับ นะครับก็เรียบร้อย ดึงสุดไป ดึงสุดแล้วประมาณนี้พี่น้อง ก็คือสำคัญก็คือบริการติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าไม่ต้องรถไปนะครับ เดี๋ยวผมติไปหาเองนะครับ เอาบอกไปพ่นอันนี้พันพ่นเดือนนั้น มากนะ
นี่ครับถอดนี่
โอ้ยก็บอกสีน้ำเงินหลดเนาะ
แล้วก็คล้ายตัวนี้
คักแล้ว
นี่อันนี้ต่อของนี่เนาะ
เวลาสิใส่น้ำยกมัน
ซ้ายอันนี้หน่อยนะ
เอามาทำทาดูเอามาทำทาเบิ่ง
นี่ใส่นี่ ใส่ให้กันครับประเด็นแหละแบบเดียวกันเลยใส่นี่ให้กัน ใส่จริงเลย
นะครับมันมีตัวอย่างอยู่ดอกใส่แบบกันนั่นแหละ
ใส่กันเลย นั่นมันเราปล่อยผ่าน ครับเนี่ยมันก็มีหูอยู่นี่นี่ใส่หูมานี่
แม่น ร้อยร้อย
ใส่หูตัวหูนี่
นะครับแนะนำการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ดึงละยึดหลังคาไว้คือกันนะครับ ยึดหลังคาไว้ให้นะครับ กระบอกเรื่อง
คือกันเลยคือกันเลย
ติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับ
มันก็มีกัน
เอาสเปรย์มาอีกเนี่ยป่ะนน นะครับสำหรับผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ นี่ก็เป็น two in one นะครับถ้าอยากได้แบบนี้ก็ได้นะครับเด้อแต่ก็ต้องบวกเพิ่มอีกนะครับบ่แม่นว่าสิมีครบสุดเด้อนะครับ นะบวกเพิ่มไปอีกนะครับ เอาพี่น้องไปพอกันอยู่อีสานตอนล่างนะครับสามคันหลวดนะครับ รอบต่อไปนะครับ